ปวดกระดูกกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ ช็อกโกแลตซีสต์ทำไมเป็นเยอะอย่างนี้ล่ะฮะ
ค่ะ คือมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นแล้วก็เลยเอามารวมไว้หมดเลย
อ๋อท่านให้มรดกมาด้วย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วก็ไม่ปฏิเสธท่านเลยฮะ
อ๋อ ไม่อยากปฏิเสธอะค่ะ
เป็นคนไม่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 ชอบปฏิเสธคนนะฮะ
รักคุณพ่อคุณแม่มากใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> อะอะไรมาก่อนมาหลังครับมีปวดกระดูก
อ่า ที่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าที่เป็นสาเป็นมะเร็งมาก่อนน่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะ
เป็นที่ไหนครับมะเร็ง
เป็นที่มดลูกค่ะ
อ่ามะเร็งมดลูกนะครับ
ค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็เริ่มต้นก็จะเริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ภูมิแพ้มาก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่า เอ่อ ปวดหัวบ่อยขึ้น
อืม
ค่ะ
อือฮึ
มีหน้าบืดบ้างเป็นบางครั้ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มด้วยจากอาการที่บอกว่า เอ่อ คือเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเหมือนกันนะคะก็มีในเรื่องของกรดไหลย้อนด้วย
อืมอืม ตามมา
ใช่ค่ะ
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าไอ้กรดไหลย้อนไอ้ปวดกระดูกกับเอ่อหน้ามืดอะไรก็ตามมันยังสู้มะเร็งไม่ได้เลยนะฮะ
แล้ว <chuckles> เออ ค่ะใช
มะเร็งตอนนั้นนี่นี่ขั้นไหนฮะ
่ เอ่อ ช่วงนั้นขั้นแรกค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าที่เราทราบเพราะว่าลูกเนี่ย
ขั้นแรก
สี่ ขวบแล้ว เราต้องการมีลูกอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอว่าเราก็ไม่ได้ทานยาคุมทำไมเราไม่มีลูกอะค่ะ
อืม
เอ่อ คุณหมอก็ตรวจอะค่ะ คุณหมอบอกว่าปีกมดลูกมันตีบอะค่ะ
อือฮึ
ก็ต้องมีการที่บอกว่าต้องใช้ เขาเรียกว่าใส่ ใส่สีเข้าไปใช่ไหมคะ
ฉีดสี
ใช่ค่ะเพื่อเพื่อที่จะไปขยาย
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ คุณหมอถามว่าตั้งแต่มีบุตรเนี่ยเคยตรวจมะเร็งปากมดลูกไหม ก็บอกว่าเราไม่เคยตรวจ
อืม
เพราะเราเองก็ไม่ทราบอะค่ะ
ครับครับ
คือไม่ทราบว่า เอ่อ เราจะมีโอกาสที่จะเป็น เพราะว่า เอ่อ อยู่แต่บ้านเนี่ยค่ะ เพราะว่าพอมีลูกแล้วเนี่ย คือแฟนก็ให้อยู่กับบ้านดูแลลูกอย่างเดียวเพราะงั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าอาหารก็ทำทานเอง
อืมอืมอืม
คือทุกอย่างเราทำเองหมด
อ่าปลอดภัยละ
ใช่ค่ะ คือมั่นใจมากว่าเราคงไม่เป็นอะไรกับใครหรอก
อืม ครับ
ค่ะ แต่ทีนี้พอ เอ่อ นานๆเข้าเนี่ย ก็คือพอไปตรวจเสร็จแล้ว คุณหมอก็บอกว่าให้ลองตัดชิ้นเนื้อไป ไปเช็คก่อนใช่ค่ะ
ไปตรวจดู
พอเช็คแล้วคุณหมอบอกว่ามันมีอาการที่ผิดปกติอะค่ะ
อ่าฮะคล้ายเป็นเนื้อร้าย
ใช่ค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่า เอ่อ พักในเรื่องการมีบุตรไปก่อนนะ
ครับ
ก็ตรวจเสร็จแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่าเราเป็นแน่นอน
อืมอืม
ก็ถามคุณหมอว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากมีลูกอีกคนนึงเนี่ยได้ไหม
ครับ
คุณหมอบอกว่าเสี่ยง คุณหมอบอกไม่คุ้ม เมื่อเรามีลูกอยู่แล้วคนนึงไม่ต้องมีก็ได้
อืม พอแล้ว
ค่ะให้พอเลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันใกล้กับ
ครับ อืม
เอ่อ เขาเรียกว่า น้ำเขาเรียกต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่ามีโอกาสจะลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าไวด้วย
เออ ครับ
ไวด้วย
โอ
ก็เล้ยตัดสินใจว่าพอตรวจเสร็จก็ให้คุณหมอตัดเลย
ตัดเลย
ค่ะ
ดีครับดีครับเพราะว่าพอบอกเป็นมะเร็งเนี่ยดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมือนเหมือนเป็นคนโรคมะเร็งนะครับอ้าวละ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็จะมีอาการที่ตามมาก็คือกรดไหลย้อน
ค่ะ
มีมีภูมิแพ้
ค่ะ
นะครับเจ็บเจ็บกระดูกปวดกระดูก
ค่ะเจ็บ ปวดกระดูกนี่จะเป็นหลังจากที่ดูแลในเรื่องของรักษาสุขภาพมาได้ประมาณเอ่อปีครึ่งอะค่ะ
ครับ
ปีครึ่งเนี่ยเราเริ่มมาเริ่มปวดกระดูกแล้วก็ไปให้คุณหมอตรวจอะค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกเอ็กซเรย์แล้วตรงหมอนรองกระดูกข้อที่สาม เออมันมันดำๆอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
คุณหมอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจคุณหมอบอกว่าเอางี้ละกันลองเข้าคอมพิวเตอร์ซึ่งแพง
ซีทีสแกนดู
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ราคาสูงมากซึ่งเอ่อสามีทำงานคนเดียวเราก็บอกว่าคงไม่ไหวอะค่ะ
ครับ ใช้บัตรประกันสังคม
อ๋อไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะอ่ะว่าไงต่อครับ
<laughs> ค่ะพอไม่ได้ก็คุณหมอเขาเลยบอกว่าเอางี้ละกันเอาแบบเบาๆลงไปโรงพยาบาลรัฐบาลละกันไปศูนย์มะเร็งอะค่ะ
ครับ อืมให้เขาลองตรวจดู
ปัก ใช่ค่ะปรากฏว่าไปแล้วคิวสามเดือนตรวจ
ก็แสดงว่ายังไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจค่ะ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นชีวิตเราก็ใช้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะคะเพราะว่ามันก็หายปวดไปเราก็เออไม่เป็นไรแล้วเนาะหายแล้วนี่คะ
ครับ อืมอืม
ก็ก็เลยไม่ไม่ไปตรวจอะค่ะพอถึงคิวเราก็เลยบอกว่าไม่ขอตรวจแล้ว
อ่าฮะอ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรอีกใช่ไหมคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วเอ่อโรคก็เริ่มมาเยอะขึ้น
อืม
ค่ะมาเยอะขึ้นก็ก็เรียกว่าอาการของที่หลายๆคนเป็นทุกโรคนี่มารวมอยู่กับตัวเองหมดเลยค่ะ
มารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์ครับจากพฤติเอ่อความผิดปกติในเรื่องของโรคมะเร็ง
อ่าใช่ค่ะ
เป็นต้นเหตุไหมครับหรือว่าผมสันนิษฐานอาจจะไม่ถูกต้อง ว่ามันจะมีอาการต่างๆตามมาในในร่างกายของคุณมาริสา
เอ่อคงไม่ใช่หรอกค่ะ คือคือมะเร็งนี่เป็นมะเร็งที่หมอตรวจนี่มะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อร้าย
อืมฮึ
มันยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะถ้าเขาตรวจเจอเนี่ยระยะที่หนึ่งเนี่ย
ยังไม่ใช่เนื้อร้าย
แล้วก็ตัดมดลูกออกไป
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคือตัดออกไปหมดแล้วก็ถือว่าหายเลย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ
อ่าฮะ
ก็ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุของอาการต่างๆที่ตามมา
ครับเพราะฉะนั้นไอ้กรดไหลย้อนนี่ก็คือน่าจะเป็นเพราะตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมในการ
ในการรับประทานของเราด้วยใช่ค่ะทราบอยู่
ทราบ อ่าแล้วภูมิแพ้
ภูมิแพ้ก็พออากาศเย็นๆเราจะรู้สึกว่าพออากาศเปลี่ยนเราจะมีอาการเหมือนกับว่าเป็นไข้อะค่ะ
ครับ
เป็นไข้แล้วก็สลับกันว่าอากาศหนาวก็เป็นร้อนมากก็เป็น
อืม
แล้วก็จะขึ้นมาที่ตามตัวนะคะ
ครับ
เป็นผื่นหนาๆ
อ๋อฮะ
ค่ะ ด้วย
แล้วมาเริ่มมาเริ่มบิมยังไงฮะ
เริ่มบีมด้วยอ่าปลายปีห้าสามคือช่วงนั้นเนี่ยเอ่อต้องการลดน้ำหนักเต็มตอนนี้อยากสวยเต็มที่แล้ว
คือหยุดยาก็ไม่ห่วงโรคห่วงสวย
ค่ะ คือคือตอนนี้ห่วงสวยเต็มที่แล้วพอไม่ไหวแล้วไงคะมันมันหนักมากแล้วไงคะก็เลยบอกว่าเออพี่เขาก็เลยพาเข้าสลิมอัพ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะเสร็จแล้วเข้าแล้วก็ยังไม่ลดพอดีน้องข้างบ้านนะคะ
อ่าไปศูนย์ความงามอะไรก็ไม่ช่วย
ค่ะไม่ช่วยเลยใช้มาเยอะมากมายทุกยี่ห้อก็ไม่เชื่อค่ะ
ก็ไม่ได้อ่า
น้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
พี่สนใจตัวไหนพี่ลองดูเอาละกันเขาให้เป็นใบโบชัวมาค่ะพร้อมกับซีดีซีดีหนึ่งแผ่นของอาจารย์เนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับ มาศึกษาเอง
ใช่ค่ะพอไปเปิดดูเราก็จะอุ้ยมีลดน้ำหนักด้วยกำลังต้องการ
<laughs> อ่า
<laughs> ก็ก็ก็เลยตัดสินใจใช้ค่ะใช้โดยที่บอกว่าเราใช้บิมสูตรสองนะคะบิมสูตรสองก็คือตัวมิวเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ใช้มาได้เอ่อหมดไปหนึ่งยี่สิบสี่ซองเนาะหนึ่งลังสมัยก่อนเป็นขวดค่ะก็คือเออเรารู้สึกดีขึ้นอาการต่างๆที่เราบอกว่าหนักเลยหนักเลยเรารู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนเราจะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาแบบมันจะเวียนหัวเอาขอนอนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืมอืม
กลับเป็นว่าโอ้พอเราทานตรงนั้นไปแล้วเรารู้สึกสดชื่นเราแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย ภูมิแพ้ล่ะ
อืมรู้สึกว่าไม่เป็นไม่เป็นนะคะเพราะว่ามันหายไปเลยคือเราโดนฝน
ไม่รู้ตัวไปเลย
ใช่ค่ะคือหลายๆโรคมันหายไปโดยที่เราแบบก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
ไอ้ปวดกระดงกระดูกล่ะฮะ
อ๋อยังมีอยู่ค่ะเพราะกระดูกนี่มันจะมีมาหนักอีกเมื่อช่วงเอ่อปีปีคือคือหลังจากที่บีมมาแล้วเต็มที่เนี่ยประมาณเจ็ดเดือนนะคะเขามีวิ่งไล่ตามตัว
ครับ
อ่าฮะ
มีวิ่งไล่ตามตัวคือยังไงฮะ
<laughs> คือคือเปิดปวดจากเอ่อขาฝาขึ้นมา
ครับ
ค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นมาเอ่อวน ลงขาซ้าย
อืม
แล้วไปหนกไปไปหนักอยู่ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะ
อือฮึ
นานประมาณสามเดือนเต็ม
ครับ
ค่ะ ที่ว่าหนักก็คือเวลาเดินต้องเขย่งเท้าอะค่ะพอเหยียบไปนี่เขาจะจี๊ดเลย
อ่าฮะ เออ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 แต่อย่างอื่นดีหมด
ค่ะ ค่ะอย่างอื่นก็ดี
คือฟังดูแล้วก็คือเรื่องของรูปร่างคงจะได้แหละฮะอาจารย์ จำได้ไหมฮะว่าน้ำหนักก่อนหน้านี้กลับมาจนถึงวันนี้
ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนหกสิบห้าโลแต่ว่าบวมอะค่ะ
อ๋อ
แล้วแฟนบอกว่าผิวเราจะออกเป็นเหมือนคนผิวสีเทาๆอะค่ะ
ครับ
เหมือนคนป่วย
ไม่สดใสนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าผิวคล้ำ
ค่ะ
อือฮึปัจจุบันนี้ก็
อ่า ค่ะ
น้ำหนักเหลือ
เหลือตอนนี้เหลือห้าสิบเก้าหกสิบยังไม่ยอมลง
โอ้ ก็ยังดีลงไปตั้งห้ากิโลแต่ภูมิแพ้หายไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ภูมิแพ้หายไป